สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันมื้อนี้กับวันอังคารเนาะค่ะเนาะวันอังคารสีชมพูแดดดีดีๆค่ะพี่น้อง นี่แม่ลูกขวดนี่แม่ขวดอีหลาแม่นี่เดี๋ยวลูกนี่เดี๋ยวเบิ้ง เดินบ่เก็บดอกมันสกปรกเบิ้งเอาใส่แม่ใส่ให้แล้วลูกอ่ะอ่ะอีหลาถือเอาแล้วนี่ของอีหลาเนาะอ่ะไปย่าง ไปย่างไปบ้านทิ้งขวดพุ่นลูกพูนไป บอนแม่เคยพาไปทิ้งแม่มาทางนี่ลูก เนรีนะคุณแม่ไปเก็บขวดอีกก้อนมึง คุณแม่ไปเก็บขวดอีกก้อนนั่นขวดตั้งอยู่หันเบิ้ง ย่างมาลูกย่างมา พุ่นเอาไปทิ้งพุ่น แล้วแล้วถือขวดมาลูก ย่างกลับมา <laughs> ถือขวดมาลูกถือขวดมา นี่แม่เอามาทิ้งนี่แม่ค่อยกลับไปเล่นลูก ค่อยๆย่าง โอ้ย มักพายถุงขวดตุพะตุเพเถอะเนาะลูกเอ้ย หลาเอาขวดมาทิ้ง มาแล้วลูก ตื่นมาก็ได้เวียกนะแม่ พาลูกสาวเอาขวดมาทิ้งค่ะพี่น้อง อันบ่อนถิ่มขวดก็อยู่ใกล้ๆเด้ค่ะแต่ว่าข่อยกับลูกสาวนี่ใช้เวลาเกือบ เกือบเกือบเป็นชั่วโมงค่ะพี่น้อง ลูกสาวข่อยนี่แวะเว้านำผู้นั้นผู้นี้เบิดสิมีอันผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นปั่นจักรยาน มาเป็กมาดิ่งค่ะน้องเนดีนาก็ไปเล่นไปเว้านำเพิ่น เว้าเพิ่นทักทายกันอันกับเพิ่นเพิ่นบัดนี้บ่อยากมาแม่ชวนมาจั่งซี้กันยังอยากกลับไปเล่นนำเพิ่นอยู่ ก็ได้ จูงแขนบังคับกันมาจั่งซี้ล่ะค่ะเอามา เอาขวดมาทิมกะ ก็สิทิมขวดตามสีของถังล่ะค่ะ ถังสีขาวก็สิเป็นขวดสีขาวถังสีเขียวก็ขวดสีเขียวถังสีน้ำตาลก็สิเป็นขวดสีน้ำตาลเนาะค่ะเนาะสิเป็นขวดไวน์ขวดหยังล่ะค่ะส่วนอันตู้ขาวๆอันอันถังขาวๆสี่เหลี่ยมมันก็สิเป็นบ่อนใส่เสื้อผ้า บ่อนใส่รองเท้าบ่อน ที่เฮาที่บ่ใส่แล้วเฮาสิเอาไปทิ้งเอาไปบริจาคแหมค่ะเฮาก็สิมาใส่ตรงถังอัน สีขาวๆนี่ล่ะค่ะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมหั่นล่ะ เออเพิ่นก็อันผู้ใดบ่ เสื้อผ้าเสื้อหยังที่บ่ใส่แล้วเนาะค่ะเนาะเป็นรองเท้าเป็นของใช้ล่ะค่ะเป็นเสื้อผ้าเป็นรองเท้าล่ะค่ะก็สิเอามาใส่ถังบริจาคนี่ล่ะค่ะตรงนี้ล่ะ ไว้จะให้อันบริจาคกันให้ผู้ที่เพิ่นนั่นบ่มีเนาะค่ะเนาะคนในหมู่บ้านก็สามารถมาเก็บไปใช้ได้เด้ค่ะ พาลูกสาวได้เวียกค่ะมื้อนี้เก็บขวดพายกระเป๋าซอยแม่เฮ็ดคือคือตัวค่ะ หลังจากที่ทิมขวดแล้วก็ย่างเลาะล่ะค่ะนางฮ้อนค่ะหัวหยุ่งหัวฟื้อเมิดลูกสาวอ่ะนางฮ้อนอากาศฮ้อนแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดดีค่ะ รู้สึกว่าสิร้อนแล้ว เห็นแดดดีๆก็ลากเก้าอี้ลากกันยังมามานั่งกลางสนามล่ะค่ะ สนามเด็กเล่น <laughs> สนามฟุตบอล สนามนี้ค่าจองนะคะเนาะ <laughs> สนามบักกว้างค่ะ ข่อยเป็นคนรวยก็ยังว่า ข่อยบอกแล้วว่าข่อยเป็นคนรวยก็เบิ่งแต่สันสนามมันบ่ให้ลูกข่อยเล่นเนี่ยแล้วเบิ่ง <laughs> ลูกสาวหล่าข่อยคล้องคนเดียวเลย ก็เป็นสนามบอลของหมู่บ้านที่สาวผู้ดีเถื่อนนั่นเฮ็ดร้านอาหารอยู่นี่ล่ะค่ะ มีสองสนาม ก็ต้องได้ดูแลเบิดล่ะค่ะ ซื้อปุ๋ยซื้อหยังมาดูแลรด รดน้ำรดหยังช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ ดูแลเบิด ปีหน้าก็สิบ่ได้เฮ็ดแล้วล่ะค่ะ <laughs> เหลืออีกอยู่สี่ห้าเดือน เก็บภาพความทรงจำไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าลูกค้าบ่ค่อยหลายดอกค่ะ สิมีผู้เฒ่ามานั่งเป๊กอยู่สี่ห้าคน เพราะว่าเขาเจ้าเหงา เขาเจ้าเป๊กคักโพด มื้อวานนั่น มื้อก่อนอาทิตย์ที่ผ่านมานั่น เป็นนั่นการแห่ขบวนคาร์นิวัลเนาะค่ะเนาะ จะเป็นการสังสรรค์รื่นเริงนะคะ มันก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่หมู่บ้านค่ะ บางหมู่บ้านก็มีความเชื่อว่า หลังจากที่ถือศีลอดมานานแสนนานแล้ว ออกจากศีลอดก็ต้องเฉลิมฉลองกัน แต่ว่าหมู่บ้านของสาวผู้ดีเถื่อนนี่สิเชื่อในเรื่องของการทำไร่ การทำเกษตรเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ฤดูหนาว ฤดูหิมะได้ผ่านพ้นไปแล้วก็สิเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนละค่ะ เกษตรกรมันก็สิเริ่มปลูกผักปลูกหยัง หรือบางคนก็เริ่มไปแล้ว หลังจากที่ฤดูหนาวผ่านพ้นไป ทุกคนบางคนก็ได้อยู่แต่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ พอแต่ถึงหน้าร้อนเขาเจ้าสิออกมารื่นเริงสังสรรค์กันค่ะ มาดื่มเฉลิมฉลอง มาดื่มกันให้เต็มที่ เฉลิมฉลองกันให้เต็มที่กับชีวิต ก่อนที่จะสู่การสู่งานต่อไปล่ะค่ะ ส่วนสาวผู้ดีเถื่อนก็บ่ได้ไปเฉลิมฉลองดอกค่ะ เฉลิมฉลองแต่อยู่ร้านนี่ล่ะพี่น้อง เออ <laughs> บ่ได้ไปไสดอกชีวิตแม่ค้า คลิปนี้ อี พี นี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ อาจจะไปหาผู้นั้นผู้นี้ซ่าแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เทิงเลี้ยงลูกเทิงเฮ็ดงานก็จั่งว่าล่ะค่ะ ข้อยได้ตัดต่อคลิปลงแต่ละมื้อก็ถือว่าเป็นบุญข้อยแล้วล่ะพี่น้อง ก็อยากสิไปหาทุกบ้านทุกหยังล่ะค่ะ ยามว่างยามหยังก็จั่งได้ไปเยี่ยมบ้านนั่นบ้านนี้เนาะค่ะเนาะ ถึงไปเยี่ยมบ้านนั่นบ้านนี้ซ่า แต่ว่าก็ไปเบิ่งให้หลายๆคลิปรวดเลยเด้อค่ะ ผู้ใดมีโฆษณาเข้าข้อยก็นั่งเบิ่งให้จนจบพู้นล่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ อีหลาน้อยก็ย่างสนามนี้ค่าคอง <laughs>
Ciao, ciao, ne?
มันจิตกแตกลูกบ่เล่นดอกไม้ เมรีนา บ่ต้องเสียใจดอกลูกมามาพุ่นอีพ่อไปแล้วพุ่น